ดวงดีวาไรตี้
บอกลาคนเก่า นะครับเพราะรักใหม่จะรวย นะครับเราฟันธงนะครับ วันที่จะโดดเด่นที่สุดคือ วันจันทร์ครับ Six of Cups นะครับแปลว่าการบอกลาความรักครั้งเก่า นะครับแล้วก็มีความรักครั้งใหม่ที่จะร่ำรวยนะครับและ คนวันอังคารนะครับได้ไพ่3เหรียญแปลว่าเปรียบเสมือน ถูกรางวัลที่1นะเพราะการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ คนวัน พุธนะครับได้ไพ่7ไม้แปลว่าสร้างฐานะและสร้างความมั่นคง เขาบอกว่าประสบการณ์และบทเรียนที่ถูกบอกลาทำให้เกิดความมั่งคั่งมั่นคง มั่งมีร่ำรวยร่ำรวยนะครับและก็เป็นคำว่า บ้านหลังใหม่ที่ใหญ่โตขึ้นนะครับ และ คน วันเสาร์นะครับได้ไพ่ไฮโรแฟนต์ แปลว่าสัจธรรม เมื่อเรารู้ถึงคำว่าสัจธรรมทำให้เรารู้สึกได้ถึงคำว่าใครที่เรารู้สึกได้ถึงความรัก ที่ส่งเสริมนะครับนี่คือคนวันเสาร์คนสุดท้ายคือคนวันอาทิตย์ได้อัศวินขี่ม้าถือเหรียญดาวราชาโชคเพราะฉะนั้นคุณกำลังมากับคำว่าโชคแห่งความเฮงของการบอกลาคนเก่าและมีความรัก กับคนใหม่ที่ร่ำรวยเพราะฉะนั้น ฟันธง5 วันนะครับก็คือ วันจันทร์ Six of Cups นะครับ วันอังคาร3เหรียญ นะครับ วันพุธ7คทา และวันพฤหัสไฮโรแฟนต์สังฆราชสุดท้ายก็คือคน วันอาทิตย์ครับ นี่คือสิ่งที่ คุณจะต้อง เจอครับ